ตลาดนัดที่ไหน
ที่สมนา
ที่ชลบุรีอะเหรอ ทำไม
ไม่รู้รู้จัก
พ่อดาวดุหนูว่าไงบอกแม่จ๋าสิ หืม
ดูตอนเนี้ย
ดุว่าไงเขาพูดว่าไง
ไปอย่าไปนะ
อืม
เขาเขาเป็นโควิดอยู่
อืม
อะไรวะ
แล้วหนูทำไงอะ
ก็ดีตัวว่าดีผีหน้าไปนู่นละมั้งเนี่ย
เอ๊ะถีบหน้าใคร
ชิบหายพ่อแหละ
ถีบได้ไงบาป ขอโทษอย่าง
ไม่โหโหหรอก
ขอโทษเดี๋ยวนี้ ยกมือพูดอย่างที่แม่สอน เร็ว หนูขอโทษค่ะ เร็ว
ไม่ขอโทษหรอก
อ่ะเจด้าผิดนะ
จะได้ไม่ผิดหรอก
ทำไมไม่ผิด ตัวเองจะไปถีบเขาได้ไงเขาเป็นพ่อ
เดี๋ยวให้ทำมาไปน้ำไปเทเลย
เดี๋ยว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 เธอเดี๋ยวเธอ
เดี๋ยวก็ตายก็ ไปหา
เดี๋ยวหัวฟาด เจด้าอยากมีพ่อกี่คน
สองคน
ใครพ่ออีกคนหนึ่งใคร
แม่กับพ่อกับพ่อ อันนี้เจดา
เออ
อันนี้พ่อ
เออ
อันนี้แม่
เออ
อัน
กี่คน
อันนี้เจดานี้แม่กับพ่อ
เออ เรามีกันกี่คน เรามีกันสามคน
พ่อ เย่
ต้องรักกัน
นายพี่เบน
ไม่มีพี่เบนซ์หรอก โอเคไหม
ทำไมอ่ะ พี่พี่ทำไมไม่มีพี่ใจกับพี่เบนล่ะ
พี่แบนกับพี่แจงกับพี่เบนเขาเป็นเพื่อนพ่อกับเพื่อนแม่
อ๋อ
รู้ไหมคะ แต่เจด้ามีพ่อกับแม่ พี่ฮาร์ดอีกคนหนึ่งลืมพี่ฮาร์ด เรามีกันสี่คน
ที่คนแค่นั้น
แต่แทนยายยงอีกก็ได้ พอยัง
ไม่พอ
มีใครอีกอ่ะ
ใครไม่รู้จัก
อืม
พอแล้ว
อืม
กับใครกับเชียงคน
<laughs> พอ
พี่เบนกับพี่แจนนะ
ทำไมพี่เบนกับพี่แจนทำไม
พี่เบนกับพี่ใจไม่ไหน
เขาก็อยู่บ้านเขาอะสิ
มันเขาทำอะไรอยู่
เขาก็หลับแล้วป่ะเนี้ย ดึกแล้ว
ตอนนี้เขาเข้ามาพี่แจนกับทำอะไร
หลับแล้ว หลับ
พี่แจนเขาทำอะไร
บอกว่าหลับ
พี่แจนกับพี่เจอทำอะไร
ไม่คุยด้วยละ
นั่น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 